สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับอีลาล่ากันอีกแล้ว วันนี้มาอยู่กับเพื่อนอีลาล่าอีกแล้ว แนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นสลิ่ม
วันนี้เรามาอยู่ในแมปจรวดนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดนักบินอวกาศนะคะ นี่จะมี2ชุดเลย ชุดส้มกับชุดขาว พอแล้วพอแล้วเขียดพูดเยอะ เดี๋ยวเขาหาว่าจ้างมา ว้าว นู่นเหรอที่เรากำลังจะบินน่ะ คุณเป็นอพอลโลใช่ไหม คุณจะไปเรียบดวง เอ้า
They ask you how you are, you just
โง่ อีนี่มันโง่ไม่ให้เป็นแล้วนักบินจรวดเนี่ยโอ้ยจรวดใหญ่เวอร์ มีเที่ยวบินที่ปลอดภัยวิเขาบอกมีเที่ยวบินที่ปลอดภัย เราจะรอดกันแน่วิมันกำลังจะออกตัวแล้ว วิมันนับถอยหลังแล้วว่ะไปเลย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 คุณ อู้ เขาบอกมีเที่ยวบินที่ปลอดภัยเราจะรอดกันแน่
เหล่าลูกเสือของพี่รารา
กูจะไปเหยียบดวงจันทร์คนแรกเมื่อแล้ว
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ
คนนี้ต้องเป็นนักบินอวกาศคนที่สองแน่ๆเลย
และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ
โอ้ เป็นเกย์ใช่ไหมนี่ ฮะ จะมาขอเซ็ตหย่อใช่ไหม ลาล่าเพิ่งเคยเห็นจรวดเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ครั้งแรกเลยเหรอ ฉันเคยไปดวงดาวแล้ว
นี่เธอขึ้นไปก่อนฉันได้ยังไงฉันอุตส่าห์รอเธอนะ
ฉันไม่สนฉันไปอวกาศจ้า
ไปเรื่องของมึงไปคนเดียวเลยไป เหนื่อยขอลาล่าดูเป็นบุญตาหน่อย อุ้ยมันจะมีแล้วเอ้ามันปิดประตูอุ้ยทัน เสียว หนูเสียวมากยี่ขับเบาๆหน่อยนะ หูทับแตกอีเหี้ยเธอไหวไหมเนี่ยเธอไหวจริงๆใช่ไหม อุ้ย นี่ลาล่าขึ้นมาถึงดวงจันทร์แล้วดวงจันทร์เหี้ยเลยอวกาศเปิดไมค์ขอบคุณพี่เขาหน่อย
เข้ามาแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ้จะพังทั้งโค้งแล้วเสียง
มันไม่
เอ้า ไปกด spacebar ทำไมอ่ะอ๋อกูตายเลยกูซ่ารอตั้งนาน เพื่ออะไรอ่ะ มา เดี๋ยวลาล่ารอบนี้ขอบินเอง เริ่มบิน อู้ อ้าวแล้ว
แค่นี้
คือรีบกดไปเหรอยังไงอ่ะแล้วเราจะล่วงไหม
ไม่รู้อยู่ในไหนวะอ๋อ
อุ้ยมันล่วงลงมันล่วงลงมันล่วงลง กระโดดลงกระโดดลง วันเนี้ยถึงเวลา cast สไปเดอร์แมนของจริง
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
ไปดูซิไปสำรวจที่อื่นก่อนดีกว่า มา ก็เป็นลูกเรือไงลูกเรือจรวด
เสียงลมอะ
ไม่ใช่แค่เธอฉันก็บินไม่ได้มึงซื้อเครื่องบินมือสองมาปะเนี่ย เครื่องบินลงเกลือเหรอ มันมีนี่ด้วยไอ้แก๊สอะเนี่ย เข้าไปอยู่สองคนอะ เนี่ยเป็นแก๊สบอลลูนป่ะ
ห้องน้ำด้วยนี่
ห้องน้ำอะไร ไม่ใช่หรอ ว่าไม่ต้องขึ้นจรวดแล้วขึ้นเนี่ยโอเคกว่าเยอะเลย
สมาโดย
เอ้า มึงขึ้นได้แค่นี้เหรอ มึงดูในช่องแชทดิ มันมีคนเขียนบอกเฮลเฮลใครจะไปช่วยมึงสเลยหาทำตัวเองอ้าวแล้วตกบักเลย อ้าว งงตัวบักตัว ตาย คือแมปมันก็บอกอยู่เนาะอวกาศแล้วเรามานั่งบอลลูนกันทำไมเนี่ยหรือมันจะลอยถึงขึ้นไปอวกาศได้
สุความว่าง
ค่อยมันมี EP 2นะไปแล้วสู่ความว่างอันไกลโพ้น
You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed.